สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปวันนี้ยำหูงัวแฮมแล้วครับยำหูงัวแบบเมืองๆน้ำพริกลาบเหมาะๆบ้านเฮาครับนี่ได้หูงัวมาครับเป็นเผามาเรียบร้อยครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นไปเนี่ยให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ครับไปตั้งไฟไว้ครับตั้งหม้อน้ำไว้ครับหลังจากนั้นครับเกลือลงไปเห็ดสักกำมือครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับใบมะกรูดจะไคร้เนาะเพื่อความหอมนะครับนี่ หูงัวที่เขาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นใส่ลงไปเลยครับต้มหลายหั่นครับ แบบนี้เรามาเตรียมน้ำพริกครับนี่ใส่น้ำมันลงไปให้สักน้อย แล้วก็คั่วหอมเจียวให้มันหอมๆนะครับเดี๋ยวเราไว้โรยหน้าแล้วก็น้ำมันมันจะได้หอมๆด้วยเนาะกับนี้เดี๋ยวเราจะเอาหอมเจียวที่เราได้นะครับพักไว้ก่อนนะครับเหลือไว้สักน้อยหนึ่งครับเอาน้ำพริกลาบลงไปเลยครับนี่น้ำพริกลาบโต้หอมๆเลยครับเอาไปคั่วกับน้ำมันนี่ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่งท่านผู้ชมครับเอากะปิใส่ไปเห็นน้อยครับเพื่อความหอมครับจะได้เข้มข้น กะปินี่นะขาดบ่ได้ครับต้องเติมลงไปเหี่ยสักเล็กสักน้อยครับหลังจากนั้นเรามาใจมาพอหัวเขาเนาะปัดโถนะครับเปื่อยได้ตีแล้วครับไปน้ำพริกลาบลงไปเลยครับปรุงรสครับกับนี่เอาผงปรุงรสลงไปเหี่ยสักน้อยหนึ่งครับแล้วก็น้ำปลาครับตั้งลงไปเลยครับเพื่อความหอมปาดโถมันจึงหอมมาแล้วบะแคนบ้านเฮาเนาะน้ำพริกลาบแบบเมืองๆนะครับนี่ผักไผ่หอมดวนผักจีต้นหอมใส่ลงไปเลยนะครับต้อเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับยำหัวครับท่านผู้ชมครับยำแบบเมืองเมืองเหมาะๆครับ หอมกินมาแล้วบะแคนครับผักจีต้นหอมขาดบ่ได้ครับลองไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับ